สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะครับmr.Dragon นะครับซึ่งเขาก็คือแก๊งโปรรีสอร์ทนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map All Star Tower Defense ครับมันก็จะ lag มากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ ผมเวล8นะครับผมเพิ่งเล่นนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็จะไป เล่นให้ดูนะครับ ไป ยังไงครับเจอแล้วครับ ยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้ว เดินไปเดินขึ้นบันไดไปก่อนนะ เข้าไปเลย เข้าตู้นี้ดีกว่า ไปได้ไหมเนี่ย งั้นไปเข้าตู้ส่วนตัวก็ได้ว่า เลือกด่านที่3แบบดราก้อนบอลเลยนะครับ โอเคกดเริ่ม ขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ คือโอ้โห เรื่องโหมดปกติเดี๋ยวผมตายผมเลือกโหมด extreme นะ โอ้ เดี๋ยวผมวางอาคาอินุก่อนเลยนะตัวนี้มันโคตรโหดเลยแหละผมบอกเอาไว้ก่อนเลย แต่ผมก็จะโอ้โหไม่มีตังค์อัพไม่มีปัญญาอัพหรอกตอนเนี้ยไหนขอลองเข้ามาดูในโหมดของอาคาอินุหน่อย กด โอ้โห หล่อเท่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  โอเคโอเคโอเคออกมาออกมา โอเคแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ กระโดดรอเงินไป วางไปวางไปวัน วางตัวทำเงินไปแล้วก็ ไม่มีตังค์อัพ ตอนนี้มีเงินอยู่500โอเคโอเค เดี๋ยววางตัวที่ตีแอร์ก่อนนะ ชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันอยู่ในเรื่องดราก้อนบอลนะดราก้อนบอลซูเปอร์ โอ้โห โหวงโคตรใหญ่เลย รอเงินมา ตอนนี้เงินถึง300ตอนนี้414แล้ว ผม ก็ยืนรอเงินไปนะครับตอนนี้ยืนรอไปรอไป แล้วก็อัพตัว โกคูนะครับ นี่ลองเข้ามาดู เอฟเฟกต์โคตรเท่เลยอะ อย่างเท่ โอเคโอเคโอเค มา เดี๋ยวผมจะอัพตัวทำเงินก่อน อ่ะ นี่ ไหนลองเข้ามานี่ นี่ ตัวทำเงินนะ มันเป็นยังไง ค่อยอัพมาแล้วกัน โอเค โอเค อัพตัวนี้ ใครนู้ไม่มีปัญญาอัพ งั้นอัพตัวทำเงิน ให้ได้เงินเยอะๆ เดี๋ยววางเลย ใครนู้อีก เพื่อจะไม่ให้มันหลุดเข้ามา โอเค ตอนนี้ผมก็ ว่า เอา เดี๋ยวอัปเกรดตัวโกคูก่อน ต่อไปก็รอเงิน รอเงิน เดี๋ยววางตัวทำเงินอีกตัวหนึ่ง วางอีกตัว ไม่มีตังค์ โอเค ไม่มีตังค์ละ นี่ดูหน้าผมก็รอเป้ารอเป้า หน้าผมนะรอเป้า นี่เอฟเฟกต์โคตรโหดเลยโกคู นี่หัวโล้นนี่ โอเค โอ้โห ไม่อยากซูมเข้าเลยวะ ถ้าซูมเข้าก็จะเป็นอย่างนี้
กินไหม
เออ ก็กินอยู่
พี่มได้บ่กินบ่นี่